สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Seven of Wands ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้านี้นะคะ เป็นรูปชายผู้หนึ่ง ท่าทางเข้มแข็ง แข็งแรง ในมือถือไม้เท้าหนึ่งอัน ดูเหมือนกำลังต่อสู้อยู่กับไม้เท้าอีกหกอันอย่างจริงจัง ชายผู้นี้ดูมีความมั่นใจมากว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เขาทำอยู่ พื้นที่เขายืนอยู่นั้น ดูจะขรุขระไม่ราบเรียบ แต่เขาก็ยืนอยู่ด้วยท่าทางที่มั่นคง พื้นที่ขรุขระนั้นหมายถึงความไม่สะดวก ไม่ราบรื่น ท่าทางที่แข็งแรงจริงจัง มั่นใจ หมายถึงจะต้องประสบชัยชนะและความสำเร็จ แต่ก็ต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยด้วยเช่นกัน ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ